ตื่นนอนมาสติต้องติดแนบกับตัวทันทีนะ ไม่ว่าเราจะเดินไปไหนก็แล้วแต่สติมันต้องติดแนบกับตัวต้องมีสติรู้ตัวอยู่อย่างนั้นตลอดเวลามันเผลอเอามารู้ตัว อย่าไปเพลินไปกับความคิด มันทุกข์เพราะเราไปกับความคิดแต่เราไม่ทันความคิดเพราะสติเราไม่มี ถ้าเรามีสติมันจะทันความคิดต่อไปนะ โกรธขึ้นมาก็จะทันความโกรธจะเห็นมันโกรธ เห็นมันหงุดหงิดเนี่ยเราฝึกสติไปต่อไปจะเป็นเห็นมันหงุดหงิดเห็นมันโกรธเห็นมันไม่พอใจ แต่เราจะไม่เป็นกับมันนะทีนี้เพราะสติเราทันทุกข์เราจะเบาลง อันนี้เราสติยังไม่มีเราก็ไปกับความคิดความ หงุดหงิดความโกรธทุกสิ่งอย่างเราจะไปกับมันเป็นอันเดียวกับมันนะแล้วก็ทุกข์ เนี่ยมันทำให้เราทุกข์เพราะเราไม่มีสติเนี่ยแหละมันนะ มันก็เลยมาเกิดมาตายอยู่ไม่จบไม่สิ้น ถ้าเรา อยากจะพ้นจากทุกข์เราต้องฝึกสติเจริญสติให้มัน มีความรู้ตัวอยู่ทั้งวัน ตั้งแต่ตื่นนอนมาเราไม่ต้องนั่งบริกรรมนะเราไม่ต้องบริกรรมพุทโธพุทโธอะไรก็ไม่ต้องบริกรรมเอาความรู้สึกตัวอย่างเดียว เข้าใจไหมคำว่ารู้สึกตัว เดินก็รู้ว่าเดิน นั่งก็รู้ว่านั่งนอนก็รู้ว่านอนทำนู่นทำนี่รู้ตัวล้างถ้วยล้างจานอยู่ก็รู้ตัวรู้สึกตัวเขาเรียกรู้สึกตัว ทำความรู้สึกตัวมันเผลอไปเอามารู้ตัวเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นทั้งวัน เนี่ยแล้วต่อไปถ้าเราทำไปเรื่อยๆแล้วสติต่อเนื่องไปแล้วมันจะเป็นสมาธิ จิตมันจะตั้งมั่นนะมันจะทันความคิด จะเห็นมันคิดทีนี้เราจะเห็นมันคิดนะตอนนี้เราคิดนะ เราไม่ทันความคิดเราจะเป็นเราคิดหมดเราหงุดหงิดเราโกรธ แต่ถ้าเราทันความคิดแล้วทีนี้เราจะเห็นมันคิด เห็นมันหงุดหงิดเห็นมันโกรธ ทีนี้ทุกเราจะเบาลงแล้วเพราะเราเห็นมัน มันจะแยกให้เราเห็นอย่างนั้นสติเราดีแล้วมันจะทันความคิดเห็นมันคิด เราก็จะ ทุกข์เราจะน้อยลง ที่มันทุกข์เพราะเราไม่ทันความคิดนี่แหละ แล้วก็ไปโกรธก็พูดให้เราโหโกรธแล้ว หงุดหงิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเกิดจากสติเราไม่มีเนี่ยมันเลยไม่ทันความคิด มันก็เลยทำให้เราทุกข์ มันคิดทั้งวันนะความคิดหยุดมันไม่ได้หรอกเพียงแต่เรารู้ทันมันแล้วไม่ไปกับมันถ้าเราสติเราทันฝึกไปเรื่อยๆต่อไปมันจะทันความคิดแล้วความคิดจะมาหลอกเราไม่ได้อีกนะ ตอนนี้ความคิดหลอกเราได้ทั้งวัน คิดเรื่องไหนแล้วก็เชื่อมันหมดทุกวันนี้นะ หงุดหงิดขึ้นมาแล้วก็เข้าไปเป็นหงุดหงิดกับมันทันทีเนี่ยนี่คือเราไม่มีสติ แต่ถ้าเรามีสติเราจะรู้ทันว่าตอนนี้หงุดหงิดขึ้นมาแล้ว เราจะไม่ไปหงุดหงิดกับมันทีนี้ ทุกข์เราจะน้อยลงตัวตนเราก็น้อยลงนะ การเกิดตายก็จะสั้นลงเข้ามาเรื่อยๆ เพราะเราไม่ไปกับความคิดปรุงแต่งเหมือนแต่ก่อนสติเรามี แต่นี่เราไม่มีสติเนี่ยเราไม่เคยฝึกสติ ถ้าเราบริกรรมนี่มันจะไม่มีสตินะถ้าบริกรรมนั้นวันละ 3-4 ชั่วโมงนั่งหลับตาเนี่ยมันจะได้แต่ความสงบอย่างเดียวแต่สติไม่มี โคตรไม่เข้าหูหงุดหงิดเหมือนเดิมโกรธเหมือนเดิมอะไรมันกระทบออกไปแต่จะโกรธอย่างเดียวแหละ ยิ่งสงบมากยิ่งโกรธง่าย ไปถามดูก็ได้ใครที่ นั่งสงบอย่างเดียวนะไปถามดูพวกแม่ชีอะไรก็ได้นะพระแม่พระก็เหมือนกันเนี่ย มันยิ่งสงบมากยิ่งโกรธง่ายยิ่งหงุดหงิดง่าย เพราะมันไม่มีสติ แต่ถ้าเราฝึกสติไปเนี่ยมันจะทันหงุดหงิดจะทันความโกรธเลย จะเห็นมันหงุดหงิดจะเห็นมันโกรธแล้วเราจะไม่ไปหงุดหงิดไปโกรธกับมันนะ มันจะคนละเรื่องกับนั่งหลับตาอย่างนั้นเนี่ยเราฝึกสติโดยที่ไม่ต้องหลับตาเนี่ย เพราะเราไม่มีเวลาหลับตาอยู่แล้วเราทำงานมันก็เพลียแล้วกลับบ้านก็ พักผ่อนแล้วนั้นไม่มีเวลาหรอกแต่เนี่ยเราเอาเวลาที่เราไม่ได้นั่งหลับตาเวลาที่เราทำงานเนี่ยมาฝึกสติ ให้มันรู้อยู่กับตัวตลอดเวลาเนี่ยแหละเราไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปไหนก็แล้วแต่นะทำนู่นทำนี่เนี่ยจับนู่นวางนี่ต้องมีสติอยู่กับตัวที่มันรู้ตัวอยู่นั้นตลอดเวลา มันเผลอเอาไปกลับมารู้เนี่ยมันจะเผลออยู่เรื่อยนะใหม่ๆมันจะเผลอบ่อยเพราะว่าเราไม่เคย ทำใช่ไหมมันก็จะไปกับความคิดนั่นแหละมันดึงลากไปทั้งวันแหละความคิดจะไหลไปกับความคิดทั้งวันทีนี้เราเอากลับมารู้ตัวมันไปอีกเอากลับมารู้ตัวอีกอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ มันไปทั้งวันเอากลับมารู้ตัวทั้งวันนะ มันจะเป็นของมันอยู่ไงทางไปของมันเป็นอย่างนั้น เนี่ยเราถ้าเราฝึกสติไปแล้วมันทุกข์เราจะเบาลงถ้าเราทันความคิดเห็นมันคิดแล้วทุกข์เราจะน้อยลงทันทีเราจะรู้เลย ที่มันทุกข์เพราะเราไม่มีสติเนี่ยเพราะเราไปกับความคิด โดนความคิดจูง จมูกไปทั้งวันนั่นแหละนะเพราะเราสติเราไม่มี เราเนี่ยถ้าเราอยากจะพ้นจากทุกข์นะด้วยจากจะให้ทุกข์มันน้อยลงเบาลงเราก็ต้องมีสติ ฝึกสติเจริญสติทำความรู้สึกตัวเนี่ย ทำตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับนะมันเผลอไม่เป็นไรเอามารู้ตัวเหมือนเดิม มันยากแต่ที่แรกนี่แหละเพราะว่าต้องบังคับมัน เพราะความเคยชินของมันมันจะต้องออกไปข้างนอกอยู่เรื่อยนะ มันไม่ค่อยอยู่บ้านเนี่ยกายเราเนี่ยเปรียบเสมือนบ้าน กายเราถ้าเปรียบแล้วก็เปรียบเสมือนบ้านจิตใจคือเจ้าของบ้าน แต่เจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านออกนอกบ้านตลอดเวลานะ กายมันไม่ยอมอยู่บ้านมันไม่ยอมเราต้องเอากลับเข้ามาบ้านเหมือนเดิมมันออกไปเอากลับเข้ามารู้ตัว มันคิดรับออกไปเอากลับมารู้ตัวอยู่เนี่ยให้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลามันเผลอไม่เป็นไรเอามารู้ตัว ทำไปอย่างนี้ต่อไปมันจะ เป็นความเคยชิน มันยากแต่ที่แรกไม่ว่างานอะไรใหม่ๆมันจะยากหมดนะถ้าเราทำเป็นความเคยชินแล้วมันจะง่าย เคยชินแล้วมันง่ายจะไม่ต้องบังคับมากเหมือนแต่ก่อนใหม่ๆมันจะเผลอบ่อยมันจะเผลอไปเรื่อย เราเอากลับมารู้ตัวเหมือนเดิม เผลอทั้งวันเอามารู้ตัวทั้งวันก็ทำอยู่แบบนี้แหละ มัน ที่มัน ออกไปเพราะสติเราไม่ทันมันนะถ้าสติทันมันออกไปเราจะรู้ทันมันเราจะไม่ไปกับมัน ไปเอามารู้ตัวเนี่ยทุกเราจะเบาลงถ้าเราทันนี่ทุกเราจะน้อยลงทันทีเลย มันทุกข์เพราะเราไปกับความคิดเนี่ยเราเป็นอันเดียวกันเนี่ยนะมันโกรธเราก็ไปโกรธกับมัน เนี่ยมันหงุดหงิดเราก็ไปหงุดหงิดกับมันเพราะเราไม่มีสติ หงุดหงิดมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมันนะความคิดมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมันหมด แต่มันก็ไม่ใช่เรานะก็เรียกว่าขันธ์ห้า ความคิดเนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่งใช่ไหม มันก็ปรุงแต่งทั้งวันทั้งวันแต่สติเราไม่มีเราเข้าไปเป็นอันเดียวกับการปรุงแต่งเข้าไปเป็นอันเดียวกับความคิดเลยเราจะเป็นเราคิด เราคิดทั้งวันเราน้อยใจทั้งวันเราหงุดหงิดทั้งวันเราโกรธทั้งวันอย่างเงี้ยเนี่ยคือเป็นเราหมดเพราะสติเราไม่มี แต่ถ้าเรามีสตินะ เราจะเห็นมันคิดจะเห็นมันโกรธจะเห็นมันหงุดหงิดจะเห็นมันน้อยใจ เนี่ยทุกเราจะเบาลงแล้วเนี่ยถ้าเรา ฝึกสติไปเนี่ยต่อไปจะเป็นแบบนี้เราจะเห็นมันโกรธ ไม่ใช่เราโกรธนั้นแต่ก่อนนะเห็นมันโกรธขึ้นมาเนี่ยเราทุกข์เราจะน้อยลงทันทีแล้วตัวตนเบาบางออก ความยึดมั่นถือมั่นจะน้อยลง อยู่ที่สติอันเดียวนะคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ที่สติอันเดียว เนี่ย